เล่นตำแหน่งอื่นที่บ่แม่นซับเออเพื่อน
ถึงตาคุณแบนแล้ว
นี่คือเหตุผลที่ผมเป็น main support โคตรเชียเลย
เอ๊ะ โง่ อืม เฮ้ยกูเนี่ยตัวเลขสอง ไม่ได้มาลายเล่นแครี่ไม่เก่ง
ใครพูดวะเหี้ยไพ่บอกวะแมนแกกเถอะไอ้เหี้ยแท้
เหี้ย
ไอ้เหี้ย กูบ่เล่นแกกนำ กูบ่เล่นแกกนำ
กูเจอนก
ไอ้เหี้ย
พอมา
ไม่เล่นแกกด้วย
พอมา
กูไม่เล่นแกกด้วยเพื่อน กูไม่เล่นแกกไอ้เหี้ย
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
เหี้ยกูไม่เล่นแกก
ไม่แพ้
เหี้ย
เป็นกูไม่ต้องเล่น
เหี้ยทีมแพ้แน่นอน ไอ้
การเผชิญหน้ากันด้วยความเป็นความตายนั้น
ไอ้เหี้ยฟิล์มมึงอย่า
เป็นเรื่องที่น่าเสียดายจริงๆอืม
อย่าแพ้นะเพื่อน
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่าย R O V
ตอนนี้เราก็อยู่ในเกม อาร์ โอ วี นะ และฟาร์มของเราก็คือบัตเตอร์ควายเอ้ยบัตเตอร์ไฟนะฮะ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ตัวตึงก็ต้องเป็น
ตัวตึงมาเลเซีย
แต่มึงเล่นยังไง
ตัวตึงมาเลเซีย
ดังสายน้ำในฤดูใบไม้ผลิ ที่แสงจันทร์สาดส่องเข้ามา
ว่าแล้วมันต้องมาดึงบับ รอ
ช่วยกู
รอแป๊บนึงเพื่อน
แต่แกล้งนี่ ดอก
เหี้ยกูไม่ได้เอา flicker มา
เปิดไป
เพื่อนกูลืมเอา flicker มา ใช่ไหม ใช่ไหมแล้วเพื่อน
ลา
เหี้ยลืมเอา flicker เอ้ยขอขอ
เสียงลมพัดและดอกไม้ร่วงโรย คือเพลงสรรเสริญเกาะแห่งหมอก
มีอะไรนะ
นี่มันขอคิวเลน
เฮ้ยเฮ้ยยิงเอาจัดเฮ้ย
ของเกาะแห่งหมอก
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
สวย
วิ่งเอา
ไปเวลซีลงล่างลงล่าง ล่างเลยฟิล์ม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 ลงล่างเลย
ขอขอคลิปคลิป พอคลิปกูไปถ้าพวกกินอะไรกันเลย
ไม่ใช่คลิปมึงเพื่อนคลิปเมด
กูไม่ไปแล้ว เหี้ย
มันก็ตึงไปบางทีอ่ะ เฮียกูไม่ใช่มนุษย์
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
นี่เป็นมนุษย์มันถูกใจ เพิ่งรู้ตัวเลย
ไอ้เฮียกูคิวไลน์กู กูคิวไลน์กูสับเอ้ยกูคิวไลน์กูฟาร์มอีก
ผู้ที่เสียท่าให้กับดาบของข้า
เฮียไม่ใช่มนุษย์
จะถูกคลื่นกลืนกิน
เออกูต้องให้เขา ต้องให้กูต้องให้กูเลย
เอ้ยพยายามกดลิงพยายามกดลิง
An ally has been เสียงคลื่นทะเล เป็นดังบทเพลงของมังกร
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ลอง
ต้องนอนนี่
เหี้ยนี่กูแย่งกูได้ โอ้ยปัดเอ้ย
ปากู
มึงไปสมส้นตีนอะไรล่ะเฮ้ย
ไอ้เล่นว่าเล่นว่าสนโลกละโลกบ่ต้องมาสนกูพร้อม
ข้าคือดาบ
กูก็ส่งภาษาเลยก็โดมนี่
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
เอาดิเอาดิเอาดิ โดด
super creep กำลังถูกส่งออกไป
โดดอีก เออ โดดอีก
โอ้กระเบา
ดังสายน้ำ
สวย
ที่แสงจันทร์สาดส่องเข้ามา
เหี้ยวัดไป
ยันแม่งสรุปกูได้ยืนเล่นคนเดียว เอาจุง เอาจุงขับไปลุ้น
เสียงลมพัดและดอกไม้ร่วงโรย คือเพลงสรรเสริญเกาะแห่งหมอก
เจโดนลุมอ่ะ โดนลุมครับพอหนักๆ ไม่หรอก
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เหี้ย
ผู้ที่เสียท่าให้กับดาบของข้าจะถูกคลื่นกลืน
ชอบดูดกูดอก
อยู่นิ่งๆย่า
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
โอ้ลาย แล้วโอ้ โอ้เกินโอ้
มาหยุดข้าสิ Slayer has been defeated. จะฟันทะลุวิญญาณของเจ้า จันทร์สาดส่อง
อะไรลพบุรีเฮีย
เสียง
เวนเด็กเปรต
เป็นดังบทเพลงของมังกร
เอากูก็ไม่ตีด้วยกูไม่ตีด้วยกูกูเล่นเป็นไอ้เฮียกูเล่นเป็น
An ally has been defeated.
ผู้ที่เสียท่าให้กับดาบของข้าจะถูก
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ย่าสูญสลาย
Double kill. Shut down. Tower.
ไอ้ทีมมันกากหรือว่าทีมมันโหดเกินไปวะ
กำลังเพียบ
หรือว่าทีมมันโหดเกินใคร
An ally
ว่าแม่งโคตรตึงเลย
โดนลงมาโดนดู
Your team has destroyed a tower. Bloodbath. Ultimate.
โอ้
Double kill.
เสียงลมพัดและดอกไม้
Triple
แม่งสามหนึ่งเอาไม่ลงครับ
แห่งหมอก
โอ้บอสคืน
โอ้บัตร บัตรเกมนำทำอิหยังก็ได้ตัวนี้
ครับ
Legendary.
อือ
หลัง
เดี๋ยวบัตรเกมนำแม่งโหดว่ะ
เป็นดังบทเพลงของมังกร
เออ
Team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
มาหยุดข้าสิย่า
เยอะมาก
Your team has destroyed a tower.
ดังสายน้ำใน
Onslaught.
ที่แสงจันทร์สาดส่องเข้ามา
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว Holy Dragon has been defeated.
ฟันทะลุวิญญาณของเจ้า
แตกไม่มีเล่นครับ
An enemy has been defeated.
เพื่อเบาได้เบาไอ้เหี้ยเบาได้เบาไง
โอ้แม่งไม่มีแต่แตกวะ
มาอยู่ข้าสิ ดาบตัดคลื่น
เดี๋ยวจะติดดอกกูแล้ว
ดาบของข้า
ใครสิเสียยองเพื่อน
ฟันทะลุวิญญาณของเจ้า
เกิดมันเดียว
เอาดิ
เฮ้ยย่า
ไอ้เหี้ยมันเล็งกูเรียเลย
มาหยุดข้าสิ
โยม
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
มึงไม่เปิดมาโลม
โอ้โห ไอ้เหี้ย อย่างนี้เลย
และสายลม กำลังเรียกหาข้า
ความบวกความบวก ราคาบักลิงวะ ทำไรกูเมื่อกี้เดี๋ยวมึงเจอเหี้ย
ลพบุรีเหี้ยขาลิงลพบุรี
เสียงลมพัดและดอกไม้ร่วงโรย
มาแล่นมาแล้ว
คือเพลงสรรเสริญเกาะแห่งหมอก
ไปบ้านโตตาพอมัน แม่งตาย
สูญสลาย
เอ้า
Ally has been defeated.
มันได้ว่าทันได้ออกดอกว่าซะ
คลื่นทะเล เมฆหมอกและสายลม กำลังเรียกหาข้า ย่า เฮ้ย ที่แสงจันทร์สาดส่องเข้ามา
อยู่เลนมาแล้ว ไปวะ
ดาบตัดคลื่น ข้าคือดาบ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
หายไปมึงเดินมองหน้าเลย
อยู่นิ่ง
An enemy has been defeated.
เหี้ยตีบ่เข้าเลย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
เหี้ยคิว
ๆย่า เสียงคลื่นทะเล เป็นดังบทเพลงของมังกร ดาบของข้าจะฟันทะลุวิญญาณของเจ้า
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
บวกบวก
ดังคลื่นกระทบหินผา
An enemy has been defeated. You have defeated an enemy.
เยื่อกูเยื่อกู
Shut down.
โอ้มึงเถื่อนไป
มาหยุดข้าสิ
Double kill.
เฮียปล่อยให้ทีมลูกค้า
โอ้โห
เสียงลมพัด
เฮียให้ทีมลูกค้า
และ
เพื่อน
เล่นแน่นี่
ดอกไม้ร่วงโรย
นะ
เอ้ย
คือเพลงสรรเสริญเกาะแห่งหมอก
โดนถูกหัว
อยู่นิ่งๆ เฮ้ย
เฮียชาชาตีหายเลยตาชัยกู อ้าว เฮ้ย Can you feel นะ
การเผชิญหน้ากันด้วยความเป็นความตายนั้นเป็นเรื่องที่น่าเสียดายจริงๆอืม
อืม
เพื่อนโดนล้อม โดนล้าน
เฮียชาชาตีได้อันดับหนึ่งครับวัยรุ่น
เกมบักมันเหี้ยเกมหัวข่วยเกมกากาก
เฮียไม่นะ